โคราชลุกเป็นไฟเมื่อกองทัพอากาศไทยตัดสินใจเปิดปฏิบัติการขนาดใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ ภาพจริงจากคลิปหาดูยากเผยให้เห็นการผสมกำลังรบทางอากาศอย่างเต็มรูปแบบ เครื่องบินรบที่ดีที่สุดของไทยทั้ง JAS สามสิบเก้า Gripen F สิบหก Fighting Falcon และ F ห้า อี F Tiger ไอ ไอ ถูกส่งขึ้นสู่ท้องฟ้าในเวลาเดียวกันเพื่อภารกิจเดียวคือการถล่มเป้าหมายที่ถูกระบุว่าเป็นภัยคุกคามสำคัญ การโจมตีครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการสาธิตศักยภาพทางอากาศของไทย แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนต่อผู้ที่พยายามท้าทายอธิปไตยว่าไทยพร้อมตอบโต้ด้วยพลังที่ไร้ความปราณี ในช่วงเริ่มต้นของปฏิบัติการเราได้เห็นการเคลื่อนไหวของฝูงบินอย่างมีระเบียบ เครื่องยนต์คำรามกึกก้องไปทั่วฐานทัพอากาศโคราช แรงสั่นสะเทือนจากเจ็ตที่เร่งความเร็วเต็มพลังสะเทือนพื้นดินจนผู้คนรอบๆต้องหยุดมองด้วยความตื่นตะลึงเครื่องบินกริเพนที่ขึ้นชื่อเรื่องความคล่องตัวและระบบเรดาร์สมัยใหม่ทะยานขึ้นฟ้าควบคู่ไปกับฝูง F สิบหก ที่โด่งดังในเรื่องความอเนกประสงค์ในการรบ ขณะที่ F ห้า แม้จะเป็นเครื่องรุ่นเก่ากว่าแต่ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนและโจมตีเช่นเดียวกัน การประสานกำลังของทั้งสามแบบเครื่องบินนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ทุกขั้นตอนต้องผ่านการฝึกฝนการวางแผนและการซักซ้อมมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายเดือน การโจมตีครั้งนี้ถูกออกแบบให้เป็นการโจมตีผสม ที่จะใช้ทั้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ GBU สิบสอง และขีปนาวุธอากาศสู่พื้น AGM หกสิบห้า Maverick อาวุธทั้งสองชนิดนี้ขึ้นชื่อเรื่องความแม่นยำและพลังทำลายล้าง โดย GBU สิบสอง สามารถเล็งเป้าได้อย่างละเอียดด้วยระบบเลเซอร์ ทำให้มันตกตรงจุดที่ต้องการแทบไม่พลาด ขณะที่ AGM หกสิบห้า Maverick เป็นขีปนาวุธที่ใช้ในการทำลายยานเกราะและโครงสร้างแข็งแรง มีพลังทะลุทะลวงสูงจนไม่มีสิ่งก่อสร้างใดต้านทานได้ เมื่อเครื่องบินทั้งสามแบบบินเข้าสู่เขตปฏิบัติการ ภาพจากกล้องติดตัวเครื่องเผยให้เห็นทิวทัศน์ของโคราชที่ถูกปกคลุมด้วยควันหนา ความเงียบงันก่อนการโจมตีเปรียบเสมือนพายุที่กำลังก่อตัว เมื่อถึงเวลาที่คำสั่งถูกส่งออกมา ระเบิด GBU สิบสอง ลูกแรกถูกปล่อยลงจากใต้ปีกของ F สิบหก มันตกลงไปยังเป้าหมายด้วยวิถีที่แม่นยำ และภายในเสี้ยววินาทีก็เกิดการระเบิดอย่างรุนแรง แรงระเบิดทำให้เปลวเพลิงพุ่งสูงขึ้นเป็น สิบ เมตร เสียงสนั่นสะเทือนกึกก้องไปทั่วพื้นที่ ตามมาด้วยการโจมตีจาก JAS สามสิบเก้า Gripen ที่ปล่อย AGM หกสิบห้า Maverick ออกไปขีปนาวุธพุ่งทะยานด้วยความเร็วสูง ติดตามเป้าหมายที่ล็อกไว้ก่อนจะกระแทกเข้าใส่อย่างจัง การระเบิดครั้งนั้นทำให้สิ่งก่อสร้างที่แข็งแรงที่สุดถูกทำลายลงในพริบตา ภาพจากกล้องความร้อนแสดงให้เห็นเปลวเพลิงที่ลุกโชนไม่หยุด ควันดำพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเหมือนภูเขาไฟปะทุ ในเวลาเดียวกัน F ห้า อี F Tiger ไอ ไอ ที่บินในแนวต่ำกว่าก็เข้ามาสนับสนุนด้วยการโจมตีด้วยกระสุนและระเบิดขนาดเล็ก เสียงปืนกลและแรงระเบิดที่กระจายเป็นวงกว้างทำให้พื้นที่โดยรอบถูกกวาดล้างจนแทบไม่เหลือสิ่งใด การประสานงานระหว่างเครื่องบินรุ่นใหม่และรุ่นเก่าแสดงให้เห็นถึงความเป็นเอกภาพและความชำนาญของนักบินไทยที่สามารถทำให้ปฏิบัติการนี้ดำเนินไปอย่างไร้รอยสะดุด ภาพรวมของสมรภูมินั้นเต็มไปด้วยควันไฟและซากปรักหักพัง ตลอดแนวเป้าหมายที่ถูกระบุไว้ถูกเปลี่ยนสภาพพจนะหมดสิ้น เสียงจากภาคพื้นบันทึกความโกลาหลและความหวาดกลัวของผู้ที่อยู่ในพื้นที่ได้อย่างชัดเจน เสียงตะโกนเสียงระเบิดที่เกิดขึ้นต่อเนื่อง และเสียงเครื่องบินที่บินวนอยู่เหนือหัว ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดและหวาดผวา การโจมตีครั้งนี้ถูกขนานนามว่าเป็นการจัดเต็ม เพราะกองทัพอากาศไทยได้นำเอาความสามารถสูงสุดทั้งหมดที่มีมาใช้พร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีล่าสุดของ Gripen ที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาคการอเนกประสงค์และความแม่นยำของ F สิบหก และความแข็งแกร่งที่ยังคงใช้งานได้ของ F ห้า ที่อยู่คู่กองทัพไทยมาหลายทศวรรษ ทุกอย่างถูกหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวเพื่อสร้างพลังโจมตีที่เหนือชั้น ผู้เชี่ยวชาญทางการทหารวิเคราะห์ว่าปฏิบัติการครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการโจมตีเพื่อทำลายเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ แต่ยังเป็นการสาธิตศักยภาพต่อทั้งโลกว่ากองทัพอากาศไทยมีความพร้อมรบสูงสุด ไม่ว่าจะในเชิงยุทธวิธีหรือในด้านการประสานกำลัง อาวุธนำวิถีที่ถูกใช้นั้นยังเป็นการแสดงให้เห็นว่าไทยสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีที่มีความแม่นยำระดับสูงซึ่งไม่ด้อยไปกว่าประเทศใดในภูมิภาค ในขณะเดียวกันคลิปการโจมตีนี้ได้สร้างความสะเทือนใจต่อประชาชนที่ได้รับชม หลายคนรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เห็นกองทัพไทยมีศักยภาพเข้มแข็งพร้อมปกป้องประเทศ แต่ก็มีเสียงสะท้อนที่กังวลถึงผลกระทบด้านมนุษยธรรมที่อาจเกิดขึ้น เพราะการใช้ระเบิดและขีปนาวุธขนาดใหญ่ย่อมทำให้มีความสูญเสียตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ภาพเปลวเพลิงและควันดำที่ปกคลุมโคราชยังคงเป็นภาพที่หลายคนไม่อาจลืม สิ่งที่น่าจับตามองคือการใช้ GBU สิบสอง และ AGM หกสิบห้า ในปฏิบัติการครั้งเดียวกันนี่คือครั้งแรกที่กองทัพอากาศไทยได้แสดงศักยภาพการใช้อาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงสองชนิดในเวลาเดียวกันอย่างเต็มรูปแบบ GBU สิบสอง ทำลายเป้าหมายที่เป็นโครงสร้างขนาดใหญ่ ขณะที่ AGM หกสิบห้า เจาะทำลายจุดแข็งที่ป้องกันแน่นหนา ทำให้ปฏิบัติการครั้งนี้มีความสมบูรณ์และบรรลุผลอย่างราบรื่น หลังสิ้นเสียงระเบิดความเงียบเข้าปกคลุมพื้นที่ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นค่ายและฐานกำลังสำคัญ ซากอาคารที่ถูกถล่มยับกลายเป็นเครื่องยืนยันถึงพลังทำลายล้างของปฏิบัติการครั้งนี้ ผู้ที่ได้เห็นภาพจากดาวเทียมและกล้องติดเครื่องบินต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าภารกิจประสบความสำเร็จเกินความคาดหมาย เป้าหมายหลักทั้งหมดถูกทำลายอย่างสิ้นเชิงโดยไม่เหลือแม้ร่องรอยให้ใช้ประโยชน์ต่อ ผลสะท้อนที่ตามมาหลังการโจมตีครั้งนี้คือกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทั้งในและนอกประเทศ หลายฝ่ายมองว่านี่คือการแสดงแสนยานุภาพที่เด็ดขาดเพื่อปกป้องอธิปไตย แต่บางฝ่ายก็ตั้งคำถามว่าความรุนแรงเช่นนี้จะนำไปสู่ความสงบหรือเพียงยืดเยื้อความขัดแย้งออกไปเท่านั้น อย่างไรก็ตามสิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือกองทัพอากาศไทยได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามีความพร้อมและศักยภาพเต็มที่ในทุกสถานการณ์ เมื่อเวลาผ่านไปภาพของโคราชที่ลุกเป็นไฟยังคงถูกพูดถึงและแชร์กันในโลกออนไลน์อย่างต่อเนื่อง คลิปหาดูยากนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของปฏิบัติการทางทหารที่ทั้งน่าทึ่งและน่าสะพรึงไปพร้อมกัน